สวัสดีครับ วันนี้มากับ Khao Ton Channel กันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเมนูที่ทาง Khao Ton Channel เนี่ยได้เลือกมานั่นคือตัวผมนะครับ ได้เลือกเมนูแบบอาหารแบบเหนือๆนะนะครับ นั่นก็คือเมนูนี้ครับ อ่า ชื่อร้านว่าจีราวรรณข้าวซอยนั่นเองนะครับ ก็คือข้าวซอยไก่นะครับ ซึ่งเป็นอาหารทางพื้นๆของทางเหนือนะ แต่ว่าจะหาร้านที่แบบบ้านๆแล้วก็กลมกล่อม แล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดหรือสบายกระเป๋าเนี่ย ก็ ลองไปดูในแก๊ปแล้วก็ดูจากรีวิวหลายๆคนก็บอกว่าร้านนี้เนี่ย ครบเครื่องแล้วก็รวมถึงราคากับคุณภาพก็ โอเค ก็เลยสั่งลองสั่งมาทานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรอีกที่ผมสั่งมาด้วย แล้วก็จะรีวิวด้วยกัน แล้วก็ข้าวซอยของวันนี้ของข้าวซอยจีรวรรณจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ มากันละครับสำหรับข้าวซอยจีรวรรณนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เข้มข้นนะ ดูนี่ครับ จริงนี่ขาวๆนี่คือน้ำกะทินะครับ ซึ่งเขาแบบให้เรามานะครับ ราดมา โอ้โห เดี๋ยวดูไก่นะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับเนี่ย เป็นน่องบนนะ แต่ว่าให้มาสองปีก ให้มาสองน่องนะครับ โอ้ย เนี่ยครับ มาเต็มนะครับ ดูเส้น โอ้ย ครักเลยนะครับ เข้มข้นนะ เดี๋ยวลองมาชิมว่าเป็นไง เดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนนะครับ สำหรับข้าวซอย ว่าจะเข้มข้นไหม เดี๋ยวขอคนทีนิดนึงครับ น้ำข้นนะ กะทิมาเต็มๆนะครับเนี่ย อืม บอกเลยครับว่า ความหวานมันของกะทิเนี่ย มาเต็ม และอย่างที่บอกว่า อื้อหือ คือน้ำตัวน้ำเนี่ยมีส่วนผสมของกะทิแล้วก็เครื่อง ของข้าวซอยนะ เข้มข้นนะครับ แล้วก็ไม่เผ็ดจนเกินไปนะ กลมกล่อมนะครับเนี่ย อืม เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวอีกคำนะครับ จะเป็นยังไง อืม บอกเลยครับ ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นเป็นยังไงนะครับ ตัวเส้นเขานะครับ ลวกมากำลังดีนะครับเนี่ย อืม ข้าวซอยเนี่ยบางครั้งก็อยู่ที่เส้นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่าจะเหนียวนุ่มไหม พอดีไหมนะครับเนี่ย ลองนะครับคำนี้ ม้วนแป๊บนึงครับ ดูนะครับ อืม ตัวเส้นนะครับ เขาทำออกมาค่อนข้างที่แบบว่ากำลังดีเลยนะครับ ลวกนุ่มพอดีนะ ไม่ดิบแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ อืม บอกเลยว่าอร่อยเลยครับ ข้าวซอยเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไก่ โอ้โห ไก่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมแค่เอาเนี่ย เอาส้อมจิ้มลงไปก็หลุดแล้วนะครับ จะหลุดแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดเลยนะครับ ว่าจะ นุ่มขนาดไหน ดูครับ ไก่นะครับ อืม เป็นไงนะครับ อืม คาดไว้ไม่ผิดนะครับ ตัวไก่นะครับ ทำออกมาเขาเคี่ยวในน้ำ ข้าวซอยค่อนข้างเวลาค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ทำให้ไก่เนี่ยนุ่ม แล้วก็ตัวน้ำของข้าวซอยเนี่ย ซึมเข้าไปในของไก่นะครับ เนี่ย ทำให้ไก่ตัวไก่เขาเนี่ยมีรสชาตินะครับ บอกเลยว่า เมนูเนี้ยไม่ผิดหวังนะครับ ยังไงต้องลองสำหรับข้าวซอยไก่ครับ อีกเมนูนะครับ ไหนๆมาแล้วนะครับ อีกร้านนี้เขามีเมนูอีกเมนูนึงผมอดใจสั่งไม่ได้ไหนเป็นอาหารเหนือแล้วนะครับ นั่นก็คือ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เขามีเลือดนะ หมูสับนะครับ มาแบบเต็มๆอ่ะ เดี๋ยวลองชิมเลือดดูก่อน เลือดกับน้ำซุปนะครับเนี่ย น้ำซุปน้ำเงี้ยวนะ ลองดูนะครับ เข้มข้นครับ อย่างที่บอกว่าน้ำเงี้ยวเนี่ยเขาจะต้องแบบเค็มนำแล้วก็ตามด้วยความกลมกล่อมนะครับ แต่ว่าไม่ได้เค็มมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวเลือดเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ บอกเลยว่าโอ้โห คลุกเคล้านะ จริงการกิน ผมก็จะคลุกอย่างนี้นะครับ ลองมาชิมดูนะครับว่าเป็นไงนะครับ หนึ่งคำนะ เน้นๆสำหรับ น้ำเงี้ยวนะครับ เส้นจะนุ่มไหมนะครับ ลองดูนะครับ เน้นๆครับ อืม บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังครับสำหรับร้านนี้ น้ำเงี้ยวเข้มข้นสะใจนะครับ ใครได้ทานใครมาแล้วต้องลองทานนะครับสำหรับน้ำเงี้ยวอย่าพลาดครับ อ๋อเกือบลืมนะครับ ว่าทางร้านนะครับเขามีนี่ครับ เครื่องเคียงนะ อ่าไม่ว่าจะเป็น หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ตัวอ่า ผักกาดดองนะครับ จะกินคู่กับข้าวซอยก็ได้นะครับ หรือว่าจะกินคู่กับน้ำเงี้ยวก็ดีนะครับ อย่างที่บอกครับ อร่อยครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวร้านข้าวซอยจีรวรรณนะครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ความอร่อยของร้านนี้นะครับ เป็นร้านเล็กๆอยู่หลังตลาดสามแยกนะครับ สันทรายน้อย ยังไงต้องลองหาทานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวราคาและคุณภาพ ยกตัวอย่างอย่างข้าวซอยเนี่ยเขาให้เส้นที่ลวกมาพอดีน้ำ น้ำข้าวซอยเขาเข้มข้นนะครับแล้วก็เราซื้อแยกถุงมาเนี่ยเขาก็ให้ตัวของกะทิแยกแล้วเรามาราดนะครับทำให้เพิ่มความมันความกลมกล่อมของข้าวซอยเข้าไปอีกครับทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยรสชาติข้าวซอยที่เราตามหาก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อร่อยนะครับต้องลองหาทานส่วนอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูอ่าน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวของ ร้านเนี่ยจะ รสชาติเค็มนำเสร็จปุ๊บจะตามด้วยความกลมกล่อมนะครับไม่ได้แบบเค็มโดดไปไม่ใช่เขานะครับเขาเค็มในมิติของน้ำเงี้ยวที่พอดีนะครับแล้วก็ตัวเลือดแล้วก็ตัวหมูสับเนี่ยให้มาแบบ balance มากนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าถามว่าในราคาเท่านี้และได้คุณภาพประมาณนี้บอกเลยว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านที่ห้ามพลาดนะครับยังไงลองทานดูครับวันนี้ Khao Ton Channel ไปแล้วครับ